ครับสวัสดีครับช่องหน้าไม้ยิงปลาช่างน้อยครับ วันนี้จะมาส่งงานครับ ตัวนี้เป็นพยุงทั้งลำครับ ไม้พยุงครับปืนศูนย์ครับ ปีกค้างคาวกัดสีครับ ห้าสิบห้าเซนครับ ชักอยู่ที่เจ็ดสิบครับทิ้งปลายสี่สิบห้าเซน ตัวนี้ครับ พยุงทั้งลำครับ ทำสีด้านครับแกะแท็กเกอร์ ลายก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ไม่แกะกระโจมมือนะครับ ปืนศูนย์ ปืนศูนย์ประดูก็ราคาเริ่มต้นก็ ห้าพันห้าร้อย รวมส่งครับอุปกรณ์พร้อมยิงครับ นะครับ ทำสีด้านครับ อุปกรณ์แถมให้พร้อมยิงครับ ตัวนี้ก็ พยุงครับลากพยุงดำๆครับ แสง พยุงทั้งลำครับปีกสีกัดสีทองครับ ใส่ครอบปีกน็อตไทเทให้ด้วยครับ ฝั่งนี้ก็จะดำหน่อยครับ ดำมีลายครับ ทำสีด้านครับ ตัวนี้แกะกระโจมมือทั้งลำครับ ชักเจ็ดสิบเหมือนกันครับ ทิ้งปลายสี่สิบห้าครับ สีด้านครับ ไม่ใหญ่มากครับ นี่ลายจะดำๆสวยๆหน่อย ตัวนี้เป็นชิงชันครับ ชิงชันท้ายบิดครับตัวนี้ครับ จับขวาครับตัวนี้เป็นสี สอง เค ครับ ทำสีเงา สอง เค ครับ ปีกก็ดำแดงครับ ชิงชันทั้งลำครับ จับกระชับมือครับ สีเงาก็จะเป็นรอยง่ายหน่อยครับจับเป็น รอยมือครับ ครับสนใจหน้าไม้ยิงปลาก็สั่งทำได้ครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ เก้า ครับขอบคุณครับ